สวัสดีจ้า มาพ้อกับแอ้วเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดของหวานมันเผิ่มกินเนาะจ้า มาเบิ่งวิธีการทำกันเลยจ้า อันดับแรกเนาะจ้ะ แอ้วสิเอาหัวมันเผิ่มไปนึ่งก่อนจ้ะ ฝานๆแล้วก็เอามานึ่งเนาะจากนั้นก็เอามาซอยเป็นตอนพอดีคำจ้า
หลังจาก
ขั้นตอนต่อมาก็มาก่อไฟถ่านกันก่อนเนาะจ้า อันนี้เป็นไม้ยางอ้อยไฟที่แอ้วได้มาจากภูเรือเนาะจ้า ดีคักเนาะจ้ะ เฮาบ่ต้องได้ปาดเกิบมาอ้อยไฟคือสมัยแต่กี้แล้วจ้ะ แค่มีไม้อ้อยไฟอันเดียวก็สามารถจุดไฟได้แล้วจ้า สาวแอ้วสาวแอ้วมันเผิ่มมันคือมันอีหยัง เคียมันเป็นแบบใดบ่เคยเห็นคือกันกับมันแซงบ่เผิ่มเนาะจ้ะ
มัน มัน
เป็นมันโบราณจ้ะพี่น้อง เป็นมันป่าเนาะจ้ะ เครือของเขาสิเป็นหนามคล้ายๆเครือกอยจ้ะ บริเวณที่เคียเขาอยู่ใต้กองเคียสิมีแต่หนามสีดำๆเต็มอยู่จ้ะพี่น้อง อุปสรรคในการขุดก็คือหนามเนาะจ้ะ หนามดำๆของเขาหลายๆจ้ะ กว่าสิขุดได้แต่ละหัวบ่แม่นเรื่องง่ายเด้จ้า พอได้หัวมันเผิ่มมาแล้วก็ต้องเอามาล้างยางของเขาออกให้เบิดจ้ะพี่น้อง ล้างน้ำให้สะอาดแล้วค่อยเอามาเฮ็ดกินจ้า มันเผิ่มมีเป็นบางพื้นที่เนาะจ้า บางพื้นที่ของเขาก็สูญพันธุ์ไปเบิดแล้วจ้ะ เมื่อก่อนแอ้วก็บ่รู้จักเนาะจ้าว่าอันนี้คือเคียมันเผิ่ม เวลาไปหาหน่อไม้ยามใดก็ถึกแต่หนามเขาเนาะจ้ะ ปักทะลุซอดเกิบบูดเลยจ้ะ เคยถึกหนามตำมืออยู่ทีนึงเนาะจ้ะพี่น้อง ปวดคักจ้า บัดนี้มาได้ยินผู้เฒ่าเนาะจ้ะบอกว่ามันคือมันเผิ่มจ้ะ มื้อต่อมาก็เลยเอาเสียมไปขุดลองเบิ่ง หลุมเดียวซ้อนกันอยู่สามสี่หัวจ้ะ มื้อแรกลองเอามาเชื่อมใส่กับน้ำตาลแซ่บคักจ้ะ มื้อนี้แอ้วเอามาบวดใส่กะทิน้ำตาลเนาะจ้า หน้าตาก็จะออกมาเป็นจั่งซี้จ้าพี่น้อง รสชาติและสีของเขาคล้ายๆกันกับมันพร้าวจ้ะ รสสัมผัสของเขาสิเหนียวๆหนึบๆจ้ะ บางคนก็มัก บางคนก็บ่มักจ้า มันเผิ่มหัวใหญ่สุดที่แอ้วขุดได้ก็ประมาณแปดกิโลเลยจ้าพี่น้อง หัวใหญ่ๆแปดกิโล แอ้วว่าสิเอาไปใส่กองกฐินนำเพิ่นจ้า ของป่าแปลกๆมื้อนี้ก็เอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านลองชิมเบิ่งแล้วจ้ะ ผู้ใหญ่บ้านบ่เป็นหยังก็ถือว่าปลอดภัยจ้า แอ้วเว้าเล่นนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นมันที่เขาเจ้าพากันกินมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ
แต่ว่า
น้อยคนที่สิไปขุดจ้า ก็คือแอ้วบอกว่าหนามเขาหลายก็เลยบ่มีคนอยากขุดเนาะจ้ะ แถมขุดมาแล้วหลุมเดียวก็กินบ่เบิดเนาะจ้า หัวหนึ่งแปดกิโลกินได้เบิดหมู่บ้านพู้นละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า